ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ทางเพจผู้แปลได้ทำเพลงออกมา ผมจะทิ้งลิงก์เพลงและลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามและรับชมกันได้นะครับ เมอร์คาโด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะตามหาเธอให้เจอ ดังนั้น เธอก็ต้องตามหาฉันให้เจอเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วง ผมจะไม่มีวันลืมคุณ พวกเราจะประสบความสำเร็จแน่นอน แย่แล้ว เครื่องส่งสัญญาณถูกรบกวน เมอร์คาโด ที่นี่ที่ไหนกัน เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน เราต้องทำอะไรกัน ทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางอย่างสำคัญที่เราให้เราไปทำอยู่กันนะ แต่เราจำอะไรไม่ได้เลย นอกจากชื่อของเรา ไม่เป็นไรนะเราก็แค่ต้องรวบรวมชิ้นส่วนของเขาให้ครบ จากนั้นเราก็จะได้ถามสิ่งที่เราต้องการรู้จากเขา ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็เก็บเจ้าชิ้นส่วนขานี้ไว้กับเราเถอะ จะไปไหนกันหรอครับ คุณผู้กล้า ถ้ามาที่นี่แล้วก็อย่าคิดว่าจะออกไปได้อย่างมีชีวิตเลยครับ เวรแล้ว เราไม่มีแรงเลย นี่คือก๊าซยาสลบที่ผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษ แม้แต่ผู้กล้าก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ พวกคุณคงต้องให้ผมได้หันพวกคุณแล้วล่ะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้คืนชีพให้ลูกชายของผม ด้วยศพของผู้กล้าอีกแล้ว ไปพักผ่อนอย่างสงบเถอะครับ เฮ้ ฮะ นี่เป็นวิธีรับแขกของที่นี่งั้นเหรอ คุณพ่อบ้าน ฉันจะแสดงความเมตตาให้คุณละกันนะคุณพ่อบ้าน เนื่องจากคุณพยายามที่จะชุบชีวิตลูกชายของคุณ เท็ดดี้ ฉันก็ไม่ได้สนใจเป็นพิเศษหรอกนะ ว่าคุณฆ่าคนไปแล้วกี่คนเพื่อที่จะช่วยชีวิตลูกชายของคุณ และฉันก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าคุณสามารถชุบชีวิตเท็ดดี้ได้จริงๆ ผมก็ยินดีกับคุณด้วย ดังนั้นในความเป็นจริงแล้ว ฉันกับน้องหมาแค่จะเอาเจ้าขานี่ออกไปกับพวกเรา และปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป ฉันหวังว่าพ่อบ้านจะคำนึงในจุดจุดนี้นะ ฮ่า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 ในเมื่อผมโดนกระทืบจนมีสภาพเช่นนี้แล้ว ชายชราอย่างผมจะไปทำอะไรได้อีกล่ะ <coughs> น่าประทับใจจริงๆ ไม่คิดเลยว่าการนี้จะทำอะไรคุณไม่ได้เลย คุณลุง ฉันขอโทษจริงๆ ที่ช่วยเท็ดดี้ไว้ไม่ได้ ฉันถึงกับอิจฉาเลยล่ะ ที่เท็ดดี้มีพ่อที่รักเขามากถึงขนาดนี้ ยังไงก็ตาม ถ้าฉันเป็นเท็ดดี้แล้วก็ ฉันก็คงไม่อยากให้พ่อของตัวเองเป็นแบบนี้หรอกนะ ฮ่าฮ่าเป็นเด็กที่แปลกจังเลยนะครับ ช่างเป็นคนที่ช่างพูดอะไรแบบนี้ พระเจ้าไม่ได้สนใจที่จะชุบชีวิตลูกของผมเลย เพราะงั้นถ้าคุณอยากได้ขานั่น คุณก็เอาไปเถอะ มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ตราบใดที่ผมยังมีแท่นบูชานั่นอยู่แล้วก็ พระเจ้าจะต้องรับฟังเสียงเรียกร้องของผมเป็นแน่ เท็ดดี้จะต้องคืนชีพกลับมาได้อย่างแน่นอน อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกสิ่งถึงได้มืดไปหมดแบบนี้ล่ะ แท่นบูชาล่ะ แท่นบูชาหายไปไหนแล้ว พ่อครับ เท็ดดี้ เท็ดดี้ลูกพ่อ ในที่สุดลูกก็กลับมาหาพ่อ พ่อ กอดผมที ไม่ต้องกลัวไปนะ พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว กอด ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วลูกพ่อ พ่อของลูก จะรักลูกตลอดไป แท้ที่จริงแล้วตั้งแต่สัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นเท็ดดี้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา เขาก็รู้ว่าพระเจ้าที่เคยอ้อนวอนไม่ได้เป็นผู้ที่สูงส่งอะไรเลย เหตุผลที่เขาเลือกตอนจบที่น่าเศร้าแบบนั้น คงเป็นเพราะเขาคิดว่าบางทีนี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับลูกชายของเขาไปตลอด ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าที่เล่นพิเรนสร้างสัตว์ประหลาดแบบนั้นขึ้นมาเป็นใครกัน ไม่คิดเลยนะ ขนาดบอสเห็ดประหลาดนั่นยังทำอะไรนายไม่ได้ แต่นายกลับโดนการ์ดนั่นทำให้สลบได้เนี่ยนะ หุบปากไปเถอะ พูดมากจริง ยังไงก็ตาม ถ้าจะไปที่ศูนย์กลางของโบสถ์ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควร นายมีเงินพอไหม พูดตามตรงเลย ฉันจะไม่ช่วยนายจ่ายแม้แต่บาทเดียว เจ้านี่เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้เลยแฮะ ในฐานะที่เราเป็นผู้ช่วยชีวิต และยังเป็นหนึ่งในเด็กแห่งความหวัง เจ้านี่ก็ยังไม่เต็มใจที่จะช่วยเราจ่ายเงินแม้แต่นิดเดียว เจ้านี่เป็นสุนัขเฝ้าสมบัติตัวจริงเลย ดีนะที่เราเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้ว ปัญหาเรื่องเงินน่ะ ฉันแก้ไขไว้แล้ว อย่าลืมไปสิว่าเรายังมีเพื่อนอีกตั้งสองคนที่เราต้องปกป้องนะ ฉันได้อธิบายถึงสถานการณ์ให้พวกเขาฟังแล้ว ในฐานะค่าคุ้มครอง พวกเขาจะจ่ายค่าเดินทางทั้งหมดให้กับพวกเรา ฝากดูแลพวกเราทีนะ การเดินทางครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น อีเตอร์เอก คนบาปได้ถูกจัดการภารกิจเสร็จสิ้น ท่านนักรบผู้มีเกียรติของผู้ดูแลระบบ ภารกิจต่อไปของท่าน คนบาปคือ เข้าใจแล้ว